มาแอ่วแล้วก็จะมอบของตี้ระลึกหื้อ ก็จะ อันนี้เป๋นไข่นะ จะได้สุขภาพแข็งแรงนะ สุขภาพแข็งแรง ถ้าเป๋นไปได้ก็หื้อหล่นได้เลยเนาะ ครับ หล่นได้เลย วิ่งได้เลยเนาะ
ครับ
เอาละ
89 ปี๋แล้วครับ
89 เนาะ
ครับ
อ๋อ สัพพะทุกขา สัพพะภยา สัพพะโรคา วินัสสันตุ สทา โสตถี ภวันตุเต อ้าว อย่าได้มีทุกข์โศกโรคภัย ขอให้หาย ขอให้หายนะ
ขาหลุด
ขาหลุด
ผมก็เลยเจ็บเข่านี่ย่างยังบ่ค่อยได้
หลุดเมื่อกี้ แล้วมือยังปอแข็งแรง เอาพนมมือขึ้น เดี๋ยวสวดมนต์ให้เด้อ ปะหีนา เต จะ อาพาธา ติณณัมปิ มเหสีนัง มะคาตะกิเลสาวะ ปัตตานุปปติตัง วะตัง เอเตนะ สัจจวัจเจนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพะทา วันนี้มาแอ่วหา เอาของมาเยี่ยม เอาของมาฝากปี๋ใหม่ตวย ก็หื้อโยมแม่สุขภาพแข็งแรงเด้อ ให้กำลังใจกันเนาะ แล้วก็เอาของมาฝากเล็กๆ น้อยๆ อ้าว รับหน่อย อ้าว เอาละ เอา นั่นแหละ เอานี่ เอาละ อันนี้เป๋นน้ำ เป๋นน้ำ น้ำกระฮือเหมือนกั๋น เอา เอาละ
ขอบคุณครับ
อ้าว พยาสัพพะโรคา วินัสสันตุ สทา โสตถี ภวันตุ เต ขอให้เดินได้ ขอให้วิ่งได้ โอเค เอา นะ เอาละ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ ขอให้หล่นได้วิ่งได้ ดังเคยนะ อ้าว ไปละ ตุ๊เจ้ามาแอ่วหา
ฟังได้ยินเก๊า หูบ่ค่อยดี ไม่ค่อยได้ยินแล้ว
ตุ๊เจ้ามาแอ่วหา
จ้า
ตุ๊เจ้าจากกรุงเทพฯ
จ้า
นี่หลายๆ รูปเนาะ เอาบุญมาฝากแม่อุ๊ย แล้วก็เอาของมาแจกแม่อุ๊ยเนาะ มาหื้อกำลังใจกั๋นเนาะ เฒ่าแก่แล้วก็ยังมีคนผ่อ ก็เป๋นหยัง ยังมีบุญนะแม่อุ๊ยเนาะ พักหลังนี่บ่ยากหยังได้ท่านทั้งหลาย แจกอย่างเดียวนะ ให้อย่างเดียว มันมีความสุขนะท่านทั้งหลายเนาะ แม้ว่าจะไม่มากนะ แต่มันมีความสุข